โอ้เจ้าพวงมาลัยจะจากไป ใครชอบใครให้จริงแท้เอาให้แน่สักลาย อย่ามาลอยตามลมให้เขาดมดอกสิ่งกินหอมแล้วจะแจกแม่มาลัย ไปให้ประธานแล้วจะแจกแม่มาลัย ไปให้ประธานเราหมู่บริการสำราญใจเอ่ย
คำว่ารัก รู้ดีว่าคงไม่พอ จะเหนี่ยวรั้งให้เธอ
เพราะว่าเป็นคนสวย
ครับ
แฟน เรียนเชิญท่านประธาน
เลือกเดินจากไปก็พอเข้าใจ พร้อมยอมปล่อย
สีแดงอาจารย์เศรษฐกิจของไทย
แม้ว่าใจจะทรมานอุ่นในเธอนั้นยังช่วยบรรเทา
มีการขู่ด้วยเจ้าดอกฟักแฟง
เรียบร้อย สี
ขอเชิญสีแดง
อ้าว
เอาลุก
เลยลุกเลยลุกเลย
ออกมาแสดงเลย
แม่เนื้อหนูบัว แม่เนื้อหนูบัว ชาวประกอบสำราญสำราญเดินมาทะเลวังกาอย่าได้จากเช้าออกมาแสดงเฮ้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  อาจารย์ถ่ายรูปไม่ทัน
ให้ดูน้องอาจารย์ถ่ายรูปทัน
อยากจะขอแค่เพียงกอดเธอได้ไหม ก่อนเธอ
ตัวเองใช่ไหม
หน้าขาวว่ากับคนเกาหลีเหนืออย่าไปยอมมันนะเว้ยเข้าใจไหม
เจ็บช้ำแค่ไหน แม้ว่าใจจะทรมาน
ระวัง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  ยังไม่ได้ชน
สีขาวรวมพลังกันหน่อย
เร็ว วัดวัง
สวยเหรอ มาทำอะไรกันเนี่ยกระป๋องเบียร์เต็มเลย ไม่แน่
เอาละมีการตีกันแน่นอน
เป็นอะไรกันวะ
พอดูหมอลำซิ่ง
สงกรานต์เขาบอกว่าต้องเล่นแบบดีๆไม่ใช่เหรอนี่
เห็นไหมแค่นี้พวกเราก็ชนะแล้ว โอ้ ทีนี้ได้ไง
เขาตีกันไม่รู้เรื่องเลยเอา
คนแปลกหน้าคนนั้นเอายาอะไรมาไม่รู้ เพราะกลัวว่าคนที่ เอายา จะ มาทำร้าย ทำอะไรกันเหรอทำอะไร เฮ้ยอะไร ดูดิกัน
อันนี้ไม่ใช่แสอันนี้ไม่ใช่นิสัยจริงของเล่นของเล่น ระวังหน่อยหนู ขาดอีก พอแล้ว เอาไหนนะพานลงออกมาดิ
ข้าวขยะ มีงานเข้าแล้ว
ตุ๊ก เพลง ขอโทษกันอีกแล้ว
อย่าลุกขึ้น
ลูกเสือผิดตลอด
ให้ฉันทำตาม
ขอเสียงเด็กมาประกอบหน่อย
ยังไงจะลองดี
มือสูงแล้ว
บากลำบากไม่สนใจ แต่เกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน เธอคงไม่ว่ากัน
500เนี่ยนะ
ใครก็รู้เป็นไปไม่ได้
หยุด
ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที
ไปด้วยกัน
โชคดีแล้วฟิว
ครับผม
หลังจากนั้น
อยากรักต้องเสี่ยง
เมื่อกี้แทงสี่บะหมี่เกี๊ยวโหอร่อยมาก
ขำแล้ว
เอามาเลิกกินร่างกายมันจะได้แข็งแรง
ต้นไม้โยกหน่อย หลังจากนั้น
วันที่สอง
วันที่สอง
ตำรวจมาจับพวกแมนข้ามกล้าบอม
ยกไหวไหมน่ะ
ปรบมือ
สีอะไร สี ชนะเลิศที่หนึ่งได้แก่สีชมพู รองชนะเลิศได้แก่สีแดงครับ
กล้าแสดงออก ภายในระยะเวลาที่นักเรียนได้เข้ามาฝึก แค่2 วัน สามารถแสดงได้ดีมาก ทุกสี